แล้วอย่าลืมว่าแม้ขณะใดที่โยมมีทุกข์ถึงแม้โยมนั้นระลึกถึงพุทโธไม่ทัน แต่จิตที่โยมสะสมภาวนามาไว้นั้น จะมาเป็นตัวต้นทุนบุญรอนมารองรับโยม ขณะจิตสุดท้ายของโยม จะมาระงับภัยหรือเวทนา กรรมบาปใดๆที่โยมกระทำมานั้น ด้วยอำนาจรังสีพุทโธนั้น จะมาปกคลุม นะให้จิตโยมมันตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีทำให้จิตโยมเป็นกุศล คือจิตเข้าถึงความสงบ จิตที่ไม่ดิ้นรนแล้ว นะ ไม่ฟุ้งซ่านแล้วเรียกว่าจิตนั้นรวมตัวเป็นกำมัง ก็ไม่ต่างอะไรกับบุญกุศลทั้งหลายมารวมกองอยู่ นั่นแหละจิตโยมเมื่อเข้าถึงในความสงบนั้น ก็เรียกว่าศีลก็บังเกิดเมื่อโยมดับจิตไปในขณะนั้นก็เรียกไปด้วยศีล ศีลนั่นแหละจะพาโยมไปสู่สุคติภูมิ หาความเดือดร้อนไม่ ดังนั้น การภาวนานี้เรียกเป็นการไม่ประมาท นะ ขอโยมจงภาวนาไว้ เมื่อโยมภาวนาถึงที่สุดแห่งลมหายใจของโยมแล้ว สุดที่ลมหายใจแล้วมันก็นิ่งคำภาวนามันก็จะดับหายไปเอง คำว่าดับหายนี่แหละเรียกว่านิโรธก็บังเกิดนิโรธบังเกิดได้อย่างไรก็โยมเพ่งอยู่อย่างนั้นเป็นอารมณ์เดียวเป็นเอกัคตามันนิ่งเป็นสงบอารมณ์อื่นไม่เข้ามาแทรกแซง นั่นแหละเรียกว่าธาตุในน้ำไฟลม นะมันประชุมธาตุกันเป็นเอกัคตาลม นะ สิ่งเหล่านี้มันก็เรียกจิตนั้นมี กำลัง สติมันก็ตั้งมั่น เมื่อนั้นแลปัญญามันก็บังเกิด หากโยมไม่ละจากความเพียร สตินั้นจะแต่อยู่ในกายสังขารอยู่แต่อารมณ์ที่เกิดขึ้นรู้เท่าทันเฉพาะหน้า นะอยู่ในจิตของยังเพ่งอยู่อย่างในความสงบ นะ ปัญญามันก็จะสอนจิตมันก็จะสอนตัวมันเอง และโยมจะเห็นความลับแห่งทุกข์ นะแห่งความตาย นั่นก็เรียกว่าเห็นโทษภัยในวัฏฏะ ก็กายตรงนี้แหละมันมีแต่ทุกข์มันมีสุขน้อย ถ้าใครเห็นได้อย่างนี้ บุคคลนั้นเห็นแสงแล้ว คือแสงนิพพาน ถ้าบุคคลใดเจริญฌานเจริญกรรมฐานก็ดี นะเจริญสมาธิมาก็ดี แต่ไม่เคย พิจารณาเห็นภายในวัฏฏะเลยแม้เสี้ยวขณะที่ของจิตเดียว ระแวงว่าผู้นั้น สิ่งที่ทำมานั้น ยังไม่ได้อะไรเลย เข้าใจไหมจ๊ะ?